อธิบายไงดีวะ สมมุติว่าโหมันคุยยากมันคุยยาวอะ <laughs> เอาอีกรอบไหม เอาทุกคนคนดูเอาเรื่องทำ effect accurate อีกรอบไหม เออยังไหวกันไหม สมองไหลกันหรือยัง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกรอบก็ได้เนี่ยคนเยอะแล้วคน71คน เอาไหม เดี๋ยวผมตัดคลิปวันนี้ก็ได้เดี๋ยวผมตัดคลิปของวันนี้ไปลงเป็นคลิปก็ได้ ขอแนะนำร้านเติมเกมที่รวดเร็วจริงใจเติมไวไม่จ้อจี้ต้องร้าน Cozy Topup ร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอนกดลิงก์ใต้คลิปทักหาเพจ Facebook ของทางร้าน Cozy Topup ตอบไวเติมไวมั่นใจ 100% นะทุกคน เราจะว่ากันในเรื่องของ Effect ACC กับ Effect Resist นะ เราจะว่าในเรื่องของ Effect ACC กับ Effect RES ก็คือ Accurate กับ Resistance นะครับต้านทาน สมมุติว่าผมเนี่ยทำ Effect Accurate ไปอยู่ที่ 150% คือความแม่นยำสถานะ 150% ฝั่งตรงข้ามมีต้านสถานะอยู่ที่ 100% สิ่งที่เกิดขึ้นของเกมคือเอา 150 ลบกับ 100 จะเหลือ เป็นบวก 50 ความแม่นเหลือบวก 50 ถูกไหม ถูกไหม คำถามคือแล้ว 50 เนี่ย ดูทางขวานะทางขวานะตรงนี้นะตรงจอเนี้ยมันจะเขียนว่า ถ้าเป็นตัวอย่าง มาเวลเนี่ยถ้าใช้ skill 3เนี่ยครับมันจะมีโอกาส 60% ใช่ไหม อันนี้คือส่วนต่างนะอันนี้คือส่วนต่างโอเคป่ะนี่คือ diff นี่คือส่วนต่างนะส่วนต่างของ Effect Accurate นะ โอเคป่ะ ต่อไปคือ โอกาสก็คือ chance โอกาสของ skill นั้นๆนะอันนี้คิดแยกกันนะโอกาสของ skill นะโอกาสของ skill เนี้ยมีโอกาสติดอยู่ที่ 60% ใช่ไหม 60% ตอนนี้ chance คือ 60% ใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเอา chance เนี่ย chance ไม่ใช่ change <laughs> บวกกับ diff ข้างบน มันก็จะเป็นมันจะเป็น 60 บวก 50% ใช่ไหมครับเท่ากับว่าเราจะได้ทั้งหมด final chance เนี่ยอยู่ที่ 110% ถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าดึงได้แน่ๆ 100% ถูกป่ะเพราะว่ามันเกิน 100% แปลว่าดึงได้แน่ๆ ไอ้เคสอย่างเงี้ย เข้าใจได้ลองอีกเคสหนึ่งสมมุติว่าผมขอเปลี่ยนตัวหน่อยตัวนี้แม่งยากว่ะเปลี่ยนตัวนะ ขอเป็นตัวนี้ขอเป็นตัวนี้ ตัวนี้เราจะดูที่ skill ที่2ก็ได้นะเลขตัวเลขมันง่ายดี skill 2ของเขาเนี่ย อันนี้ของ Marvel นะ สมมุติเราค่าเท่าเดิมเลย เราค่าเท่าเดิมเลย แต่ skill เนี่ยเขาบอกว่าผมอัพถึงเลเวล3นะฮะ มันก็จะมีโอกาสติดอยู่ที่ 40%แก้เลข โอกาสติดคือ 40%อ่ะ 40%พอบวก 50%เนี่ยเกิดอะไรขึ้น มันแปลว่ากลายเป็น 90%ใช่ไหม ตอนนี้ Final Chance อยู่ที่ 90%คำถามคือมันมีโอกาสติดอยู่ที่ 90%จริง ๆ ใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับตัวโอกาสสุดท้ายแล้วเนี่ย หลังจากที่มันหักลบเรื่อง Effect Accurate กับ Effect Resist เนี่ย มันจะต้องมาคิดเรื่องนี้ด้วยว่าขอบล่างขอบบนของโอกาส ขอบล่างขอบบนคืออะไร max chance ที่เป็นไปได้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรวะ นี่คือโอกาสสูงสุดที่มีโอกาสติดก็คือจะไม่เกินค่านี้ แล้วค่าเนี้ยคือเท่าไหร่ คือ 2 เท่าของ chance คือ 2 เท่าของ chance อันนี้คือค่า max ที่สุดที่จะเกิดที่จะเป็นไปได้ โอเคไหมซึ่งอย่างเคสเนี้ยโอกาสคือ 40%แปลว่ามันคือต้องไม่เกิน 80%นี่คือค่า max ดังนั้นพอ final chance เราอะทำมาอยู่ที่ 90%เนี่ย มันเกิน 80พอมันเกิน 80 สิ่งที่มันจะโดน apply ใช้จริงครับ มันจะใช้แค่เลข 80 โอเคป่ะ อันนี้คือ
เที่ยวรวดเร็วจริง
ขอโทษขอโทษ มือลั่น มือลั่น อ่ะ อันนี้คือค่าจริงสุดท้าย นี่คือคำตอบ นี่คำตอบเลย ว่าโอกาสติดสุดท้ายเราจะอยู่ที่ 80 ในกรณีที่แบบนี้นะ โอเคไหมเออ chance มันจะไม่ได้แปลว่า 100%นะ เออ มันจะไม่ 90%สมมุติว่าเราทำไป 200 เลย แล้วแม่งฝั่งตรงข้ามต้าน100เดียวอะเราก็กลายเป็น200ลบใช่ไหมมันก็เหลือ100ไง <coughs> ใช่ไหมอ่ะ บวก100มันก็กลายเป็น140นะเนี่ย เคสเนี้ยไม่ได้แปลว่าเรามีโอกาสแช่แข็ง 100%นะ ไม่ใช่นะ มีโอกาสแช่แข็งแค่ 80%แค่ 80%โอเคปะมีแค่นี้ โอกาสมีแค่นี้ อ่ะ อันนี้คือเคสของถ้าเราทำ Effect Accurate ไปเยอะกว่า Effect Resist โอเคไหม แต่มันจะมีอีกเคสนึงคือเคสที่ Effect Resist เยอะกว่า อ่ะ มากลับด้านคิด สมมุติว่า 100 200 นี่คิดได้ง่ายเลย คิดได้ง่ายเลย แปลว่าตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็น 100ลบ200 <coughs> สมการฮะ แทนค่าสมการ ตรงนี้ออกสอบนะครับทุกคนจำนะฮะจำ แปลว่าเราติดลบ100ถูกปะเพราะว่าเนี่ยมันโดนต้านเยอะกว่าใช่ไหมครับ ติดลบ100พอติดลบ100เนี่ย ตรงเนี้ยโอกาสของ skill อ่ะมันมีโอกาส 40%ถูกไหมครับ เหมือนเดิมนะค่านี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นลบ100แทน ถูกปะลบ100แทน มันก็จะเหลือแค่ ไม่เหลือแค่หรอกเหลือลบ 60% คำถามคือ ถ้ามันเกิดเคสนี้ขึ้นอ่ะ มันแปลว่าไอ้ค่าลบ 60% อ่ะแม่งน้อยกว่าศูนย์ถูกไหมแปลว่าเฮ้ยอย่างนี้เราก็จะ แช่แข็งฝั่งตรงข้ามไม่ติดเลยเหรอไม่ใช่นะผิดอีกเพราะว่า มันมีอีกค่าหนึ่งคือค่า min คือค่า min ค่า min คือ โอกาสติดไม่มีทางน้อยกว่าค่านี้แล้วแล้วค่า min คือค่าเท่าไหร่คือค่า chance หาร2ผมขอย้ายให้มันเหมือนกันแล้วกันนะก็คือ อย่างนี้นะครับอันนี้คูณ2เนาะ อันนี้หาร2แปลว่าถ้าโอกาสอยู่ที่เนี้ย มันจะไม่มีทางน้อยกว่า 20% มันจะไม่มีทางน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของค่าตั้งต้นมัน โอเคไหมแปลว่าไม่ว่าคุณจะทำ Effect Accurate มาเท่าไหร่หรือทำ Effect Resist มาเท่าไหร่มันไม่มีทางทำให้มีโอกาสติด 100% หรือไม่มีโอกาสติด 100% ได้ มันจะมีโอกาสติดเสมอถ้าเป็นเคสนี้ ก็จะเหลือแค่ 20% แทนที่จะเป็นค่าลบ60มันจะเหลือ 20% แปลว่าถึงฝั่งตรงข้ามแม่งทำ Effect Resist มา500เลย เราก็ยังมีโอกาสติดอยู่ คิดออกไหมเราจะยังคงมีโอกาสติดอยู่เสมอ แค่มันน้อยลงเหลือครึ่งหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับดังนั้น คนถามว่า <laughs> แล้วจะทำเท่าไหร่ไม่มีคำตอบ ไม่รู้ฝั่งตรงข้ามแม่งกันเท่าไหร่ แล้วถ้าคุณอยากจะกันเอฟเฟกต์ ให้มันกันได้แบบ 100% อ่ะทำได้ไหมเกมนี้ทำได้ ซึ่ง การจะป้องกันสถานะ 100% เลยอ่ะจะไม่ใช่การทำ Effect Resist โอเคไหมแต่เป็นการใช้ status ชื่อ Immunity มันจะมีเซตนี้อยู่ที่ใช้ได้กับตัวของกาชิที่คนเอากาชิมาเล่นนะครับ เนี่ยเซตที่ชื่อ Bulwark เนี่ยสถานะเนี่ย Immunity เนี่ยอันเนี้ยกัน CC 100% อันเนี้ยจะดีกว่าการทำ Effect Resist ดังนั้นตัวละครอย่างกาชิอ่ะ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆในการป้องกันตรงนี้ หรือพวก Hellkit ที่มันมีเวลากลางโล่แล้วใช่ไหมครับกลางโล่แล้วมันจะกันให้ครับพวกนั้นแหละ ช่วยได้เยอะนะครับ กาชิคนนี้กาชิเดอะการ์ดเนี่ยมันจะมีการสิ่งที่เรียกว่า immunity ก็คือไม่โดนอะไรเลยไม่โดน CC เลย โอเคไหม จบนะ จบหลักสูตรนะ